นั่งดี
สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเย็นจ้า สวัสดีเอ้ยนัทสวัสดีเอ้ยหนูนา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมากินกับข้าว
ฝีมือ
บ่าว
บ่าวเบียร์
ไปทำแค่น้ำจิ้ม
โอ้จะติดแล้วจะติดแล้ว
พี่เพชรทำเพชรทำแล้วก็
พี่เพชรทำอะไรคะ
อันนี้ไก่
โอ้ว้าวว้าว
พี่ต้องเอาจับตะไคร้ใส่ด้วย
ลูกมาแล้ว
เดี๋ยวไปนอนผักอย่างนะเนี่ย
อย่านอนผักอย่านอนผักลูกถอยก่อนมันไม่ใช่กระมังผัก
ใช่ไปไปเออดีมาก
นั่งลงดี
เอ้านั่งเสยไหมบอกให้นั่งก็นั่ง
นั่งลงนั่งลงเออนั่งลงดีๆลูกนั่งลง
เก่งวันนี้ก็จะมีนี่นะครับผม มีอะไรเนี่ย
เบียร์สิกินหอยนางรมบ่
แม่นเลย
บ่ย่านตะกายข้างฟ้าบ่
เฮ้ยอื้อหือที่มันถึงไหมถึงไหมได้ไหมโอ้โหเอ้ยลองชิมไหมเอ้ยเนี่ย
โมจิบอกขอถาดผักหน่อย
นี่อันนี้คือ
คือที่นอนของโมจิ
อันนี้กระถินยอดกระถิน แล้วก็มีหอยนางรมด้วยนะครับเนี่ยนี่
หอยนางรมอร่อย
แจ่วนี่นะครับ
ค่ะสวัสดีคุณติวเตอร์ สวัสดีทานข้าวกันทุกท่านค่ะ
นี่
มีคุณหนึ่งคนเดียวแหละจะทำได้วาซาคุณ FC บอกนะคะ
ทุกคน มากินด้วยกันนะครับ
ตอนนี้เรามาทานข้าวด้วยกันนะคะ
เติมพลังก่อน
เฮียทานข้าวครับ
ข้าวครับกินข้าว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
นะฮะ
นี่มาทานข้าวด้วยกัน
แม่นเปิดตัวขึ้นเอาขึ้นครับเปิด
อุ้ย
จิ้มเลย
พริกเผาหน่อย
พริกเผานี่นะครับ
มาแบ่งกัน
พี่ตักเลย
ตักมาตักมาใส่นี่
FC มาทานข้าวนะคะ
พริกเผานะ
แล้วโมจิมันเก่งมันไม่ยุ่งกับใคร
นี่คือผมก็อยากเอาไปเห็น
นอนแล้วไม่ต้องไปหาหนูนะหรอกเออนอนแล้วมากินข้าวค่ะ FC ทุกท่านนะคะกินข้าวค่ะกินข้าว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เด้อเด้อ
มาค่ะทานข้าวด้วยกัน
ยังกินอะไรไม่ได้หรอกยังเล็กอยู่
ขออนุญาตทานข้าวเด้อมาเด้อค่ะมาเด้อ
ขออนุญาต
โซย
ขออนุญาตแบบเงียบเสียง
เราก็ไม่รู้เรายุ่งอะไรนะ FC เนาะ
ทั้งวัน
ทั้งวัน
ทำโน่นทำนี่
ไม่มีเวลาโอ้จะติดแล้ว
แสดงไว้แล้ว
เอ้ยมันชอบทำแม่ มันชอบทำแม่
มันชอบทำแม่
นาเนาะมันชอบทำแม่นะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวบ้างไฟเดี๋ยวมาเดี๋ยวบ้างไฟเห็นปะต้องหันมาทางนี้สิตาเหล่ด้วย
อะไรคะลูก
ไม่มี
บอกไปก็แม่ที่หนูนาหัวหันมาเบิ่งปั๊บเลย
โอ้รายการอยู่เนี่ย
เอาปะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ข้าวข้าวกินข้าว
มาทานข้าวกันนะคะ
มานะครับ ครับพี่เอาเขาว่าข้างไหนครับเอาเขาว่า
เดี๋ยวกินกลับก่อน
เอานะกินไก่เมื่อเช้าเนี่ยอร่อยไหม
เอาเลยแบบลูก
มาเด้อมาเด้อค่ะกินน้ำกัน
กิน
เอา ทำไมถึงมาเขย่าอยู่ตรงนี้นี่
ถอยก่อนลูก ถอยก่อน ถอยก่อนลูก ถอย โอ้ ก็ไม่ได้สักตัว โดนไม่ได้
เฮ้ย
จะติดแล้ว จะติดแล้ว
ที่เขาดึงเป็น
เขารู้จังหวะ
เหมือนติดรถไถอะนะ
มาเลยค่ะ FC กินข้าว
กินข้าวนำกันเด้อครับ
มาเด้อค่ะ ทานข้าวด้วยกัน
พี่กินข้าวหนูก่อนนะ
เด้อ
น้ำเป็น
ว้าว
ไป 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 ดูน้ำให้เฮียเลย
ว้าวตลอด แล้วเราเมื่อยแล้วนะ
มีลุ้น กินด้วยมาค่ะ น้ำจิ้มอันนี้อร่อยมาก เล่นชุบอีกนิดครับ
เดี๋ยวจะติดแล้ว FC บอกมา
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว FC ก็ลุ้นด้วย
ไปนี่บ่
มาค่ะ ให้กำลังใจพี่เขาหน่อย
มา วันหลังไม่เอานี่แล้วนะ โอ้ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ทำไงอะ ใกล้ตลอด
เราก็ลุ้นกับพี่เขาเนาะ
เอา เราอยู่กับความมืด
เป็นหยัง ก็เป็นอย่างวันๆ เนาะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ไฟน่าจะ ไปแล้ว ไปแล้ว
ติดจริง
เออ เป็นอย่างนั้น
ธรรมชาติเลยเจอ ธรรมชาติละ
มาค่ะ
ไม่ ไก่เข้ามากูมา
มาทานด้วยกันนะคะ FC มาค่ะ
โอ้ ถ้าหนึ่งก็ติดโตแล้วมากมากเลย
แซ่บปะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องถอดแบตไปชาร์จเปล่า เดี๋ยวมันกำลังกินเป๊ะซากไก่ เป็นยังไงเป๊ะซากไก่ น้ำลายไหลนครปฐม สวัสดีค่ะ
เอาละเนาะเฮีย บ่ไหวละ
บ่ไหวแล้วเฮียบอก
เอามือเลยครับ มือ
พรุ่งนี้ไปเอาข้าวมาดูดีกว่า กินข้าวนะคะ กินข้าว ขอโทษนะคะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ กินข้าว ขอกินข้าว
พี่เบียร์หัวกุ้ง
ครับพี่
แซ่บเลย
อันนี้คืออารมณ์ดี
อะไร
นี่เนี่ยหัว
มันน่ะหัวไอ้เนี่ย น่อง ได้น่อง ได้น่องไก่ บ่เอาตีน เอาน่อง น่องนั่นมันน่อง นั่นมันตีน บ่ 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 เอากระดูกก็บ่เอา
เอา อะไรก็ไม่เอา
เออ นั่นแหละ
จัดไป
แบบในหนังจีนเนาะ
ย่างแบบเป็นโตเนาะ แข่งกิน ขนาดเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณ
ประมาณว่าพนังเสือ
จากมิวนิกค่ะ เพิ่งเลิกงานมากินไข่เจียว อ้วนคักๆ แก๊งนี้ ช่างเพิ่นไม่ทานค่ะ มา
ทำร้ายจิตใจคนอื่นมาก ใครมาป่วนค่อยเด้อ ค่อยจะจับลงหม้อเด้อ ค่อยมีหม้อแล้วเด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์นะคะ ทุกๆการแชร์
นี่มันแจ่วอะไรพี่เบียร์
มะม่วง
แจ่วมะม่วง
เออ มะม่วงน้ำปลาหวาน
เดี๋ยวตอนนี้พี่นัทไลฟ์อยู่นะคะ หนูขออนุญาต บ่าวเบียร์ไลฟ์อยู่ไหมคะ อ๋อ ถ่ายคลิปอยู่
พี่นิสาบอกกุญแจมาหน่อย พี่นิสา
เดี๋ยวรบกวนไปทางพี่นัทนะคะ หนูขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ FC ทุกท่านค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณที่เมตตาช่องซารีน่าหนูนานะคะ
ต้องกินกับเอาตะไคร้ด้วยด้วยพี่
อ๋อ ของพี่เพชรไลฟ์อยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่
อ้าวเหรอ
เอาตะไคร้ด้วยมันจะอร่อย บรรยากาศตอนเย็นเป็นไงพี่ อากาศดีไหม
อากาศดีมาก
อร่อยนะ รู้สึกว่าเราจะกินแบบข้าวแบบไม่เหมือนอยู่ในป่าเลยไหม เพราะว่าช่วงนี้เราเข้าเมืองบ่อย
ใช่ พรุ่งนี้เราเข้าเมืองบ่อย เราก็เลยไม่เหม็นข้าว
พรุ่งนี้เราจะเข้าเมืองไหม ไม่ได้เข้า
โอ้ย
รอไป
แต่ก็ดูพรุ่งนี้ก่อน
พอเหอะ
เรารู้สึกว่าเราจะเข้าเมืองเกือบทุกวันเลยนะ ถามพี่เพชรสิ พี่เพชรรู้สึกยังไงคะ โหวงเหวงอยู่บ้านคนเดียวทุกวัน
ช่วงบ่ายแล้วเหรอ
ก็
รู้สึกดี
มันมีภารกิจต้องไปก็ต้องทำอะเนาะ
อ๋อ ทำไปงานไปจัดสวนไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่นะ อยู่ในรถนะไม่ได้หยุดกันเลยนะ เอาไปส่งโมจิ ส่งโมจิเสร็จขอไฟ ขอไฟเสร็จ ออกมาไปซื้อสายไฟ
ไม่ พี่เพชรอยู่คนเดียวไม่เหงาหรอก พี่เพชรไม่มีเวลาว่าง
อ๋อ เพราะพี่เพชรต้องทำโน่นทำนี่
ไลฟ์สด
ก็จัดสวนมั่ง
จัดสวนด้วย
โอเคทุกคน
หลายอย่าง
มากินข้าวด้วยกันเด้อนะครับ
ขนาดนี้เราทำมาเกือบ 2 อาทิตย์เนาะ ก็ยังไม่เสร็จเนาะ
โอ้
ก็ยังมีอีกหลายอย่างที่เราต้องทำ
ทำไปเรื่อยๆพี่
ค่ะ ใช่
เนาะ ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละนิดนะครับ โอเค
โวยวายอะไรเนี่ย
ก็มากินข้าวด้วยกันนะครับผมนะฮะ
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
โอ้ ไฟสุดยอดมาก